เล่นเอาติคนลุกเหมือนกันเพราะว่าตอนนี้ก็เป็นทั้งผู้ลงทุนแล้วก็ผู้ตอนแรกมีช่วงหนึ่งเอ๊ะเราเป็นผู้ประสบภัยหรือเปล่าก็จริงๆเป็นเ,เป็นโปรเจกต์ยักนะคะสําหรับเราแล้วก็มีความรู้สึกว่ามันเป็นไม่ใช่ก้าวแรกแล้วคือเป็นก้าวที่มันมาเต็มคาราเบลมากก็คือเราก็พยายามที่จะทาโปรเจกต์นี้ให้สําเร็จจริงๆมันเป็นก้าวยักษ์มากเป็นมหาโปรเจกต์สำหรับิดกถึง จากนักแสดงตัวเล็กคนหนึ่งที่ย่างก้าวเข้ามาเป็นผู้จัดซึ่งอาจจะผ่านซีรีส์มาบ้างผ่านละครมาบ้างแต่ว่าอันนี้มันเป็นเมกกะโปรเจกต์จริงๆที่รู้สึกว่าตัวเองมีความรับผิดชอบขึ้นมาเยอะมากรับผิดชอบทั้งในเรื่องของโปรดักชันรับผิดชอบในเรื่องของทั้งการทำงานการประสานงานแม้กระทั่งงานหลังบ้านงานหน้าบ้าน รู้สึกว่ามันแบบมันครอบจักรวาลมากเพราะว่านอกจากจะแค่ซีรีส์เล็กเเรื่องหนึ่งแล้วเนี่ยมันกลายเป็นว่าเรารวมสีสีเรื่องด้วยกันมันก็เลยรู้สึกว่าการทํางานมันจะค่อนข้างเครียดนิดหนึ่งบางคนอาจจะเห็นติ๊กแบบโพสบอกว่าเออติ๊กเครียบบางทีแบบมันมันมีการระบายบ้างเพราะว่ามันสุกว่าเฮ้ยเราเครียดจริงๆกับการทํางานเพราะว่าเราสึกว่าเราอยากให้มันมันได้ดีที่สุดมันเติมเต็มที่สุดให้ทุกคนได้พึงพอใจมากที่สุดเพราะฉะนั้นแหละพยายามจะเก็บรายละเอียดทุกอย่างเมื่อกี้บอกว่า ช่วงหนึ่งเหมือนผู้ะสบภทยเป็นไรอะคะทำไมรู้สึกว่าตัวเองเหมือนผู้ะสบภัยเลยอ๋อเปล่าหรอครพระพัทยามเพราะว่า,าเราเป็นคนที่ค่อนข้างเครียดอะและเก็บทุกดีเทลของทุกคนบางทีเอาคอมเมนต์บางทีเอาความรู้สึกบางทีเอา,าเอา,เอาทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวของการทํางาน,นมาใส่ที่ตัวเองแล้วรู้สึกว่าแต่ละวันะ่ะเราต้องมีการปรับจูมีการแก้ไขมีการปรับเปลี่ยนมีการพัฒนาเพราะฉะนั้นเนี่ยมารู้สึกว่า เรากําลังทําอะไรอยู่เรากําลังทําแบบว่าโปรเจกต์อะไรที่เราสึกว่าที่ที่เราจะต้องแบบรวมพลังขนาดนี้นี่ก็เลยบอกว่ามีความสึกว่าเออเราตอนนี้เรากําลังไปเที่ยวอยู่ไหมแบบปกติถนาเราเราเที่ยวอยู่จะมีความสึกว่าเอ้เรารู้สึกว่าเรารีแลกแต่ตอนนี้เราสึกว่าเอ้เราแบบเรากลายเป็นผู้ประสบภ,ภัยคนหนึ่งคือเรารับรู้เหตุการณ์ทุกอย่างของทุกคนแล้วเราพยายามจะแก้ไขทุกเหตุการณ์พยายามจะแก้ไขทุกทุกจุด ที่รู้สึกว่ามันบกพล่องตรงไหนเราพยายามจะไปอุดรอยตรงนั้นให้สุกว่ามันราบเรียบมันดําเนินด้วยความแบบว่าดีที่สุดเพอร์เฟกที่สุดเพราะฉะนั้นเนี่ยรู้สึกว่าก็เลยเป็นนิยามตัวเองว่าเออเราเป็นผู้ลงรู้โดยรถไเคยมีท้อระหว่างทางไหมพอเราเจออะไรหลายๆยยารู้สึกท้อไหมจริงๆอะจากเคยไม่ท้อแต่ว่าบางครั้งก็มีความท้อบ้างอันนี้คือต้องพูดตรงๆว่า มันคงเป็นไปไม่ได้ว่าโปรเจกต์ใหญ่ๆแล้วมันมันมันรู้สึกว่าตัวเองไม่ท้อแต่ว่าตัวเองสู้แต่บางทีก็คือขอกําลังใจบ้างแหละบางทีก็คืออ่ะเข้าไปขอกําลังใจบ้างว่าเราเรารู้สึกยังไงเรากับโมเมนต์แบบไหนเราเราต้องการกําลังใจบ้างบางทีเนี่ยการที่เข้าไปอ่านข้อความบ้างมันอาจจะแบบว่าเอ้ยมันเปลี่ยนคําความรู้สึกการเครียดเนี่ยให้เป็เปนเป็นกำลังใจบ้างอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆอ่ะเราก็อยากทําทุกอย่างให้มันมันดีที่สุดเท่าที่เราจะทําได้จริงๆ ก็มันมันก็คงมีบ้างเพราะว่าในสังคมของของโซเชียลเนอะมันก็คงแบบว่ามันก็มีที่รักมักมที่ชังนะคะ,ะก็คือเอนดูคนนั้นมันก็คือแต่ว่าเราอ่ะเป็นจุดกลางเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะต้องทํางานกับคนหลาก,หล,กหลายคนหลากหลายค่ายหลากหลายครอบด้อมนะคะมันมีความรู้สึกว่าเอ้ยเราต้องประสานงานให้ดีเราต้องเก็บทุกรายละเอียดให้ดี พยายามที่จะเติมเต็มให้ทุกอย่างให้มันมันดีที่สุดในการที่เก็บรายละเอียดของทุกคนอนะ่ะเวลาไปอ่านแล้วมีความรู้สึกว่าวอุ๊ยอนิจจีดแบบขอได้ไหมขอแบบอย่าพึ่งเรามีเหตุผลนะเราทําอะไรอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเราอยากจะเติมเต็มทุกทุกทุกสิ่งที่มันมีความผิดพลาดหรือมันมีแบบว่ารอยรั่วอะไรอย่างเงี้ยเราอยากจะเติมเต็มตรงนั้นจริงๆค่ะก็เราเราหาทางออกให้รอยรั่วนั้นได้ยังไงเราจะไม่หาทางออกใกล้หรืออย่างไรรั่วนั้น ็จริงๆเราเก็บทุกรายละเอียดไป,ไปเรื่อยแล้วจนค่อนข้างจะเพอร์เฟกและตอนนี้เราคือเราพยายามจะทําทุกอย่างให้มันดีที่สุดและตอนนี้ลอยเหล่านั้นถูกสมานไปแล้วเรียบร้อยแต่ก็มันเป็นงานใหม่สำหรับติกนโนเป็นบิ๊กโปรเจกต์แล้วก็เป็นเป็นผู้จัดที่กระโดดเข้ามาเป็นงานชิ้นใหม่ชิ้นแรกแม้กระทั่งงานวันนี้เป็นถือว่าเป็น การรวมโปรเจกต์ที่มีโปรเจกต์อีกหนึ่งงานที่เป็นแบบว่าเป็นแฟนมิกขนาดใหญ่อีกอันหนึ่งก็คือเป็นก้าวแรกแน่นอนว่าทุกย่างก้าวของทุกคนมันมีข้อผิดพลาดแล้วติ๊กก็น้อมรับบริษัทก็น้อมรับที่จะแก้ไขข้อผิดพลาดเหล่านั้นแล้วก็จะพัฒนานงานต่อไปก็คือทุกคนคิดแล้วว่ามันจะต้องมีแหละมันมีบ้างแต่ว่าจะเอาความความเหล่านั้นเนี่ยมาเป็นแรงผลักดันซึ่งงานต่อไปเนี่ย รู้แล้วว่าเราเกิดอะไรขึ้น<ม>ทําอะไรขึ้นมีอะไรเกิดขึ้นเราก็จะพยายามเติมเต็มและอุดรอยรั่วรอยเหล่านั้นจะทําให้เนี้ยบที่สุดเลยค่ะแล้วทกอ่าที่ชื่นใจอะคะที่มาให้กลังใจเราอะไรอย่างเงี้ยก็ยังมีด้านไหนบ้างตอนนี้ก็ทุกคนก็ให้กําลังใจนะคะได้ได้กำลังใจจากทุกคนทุกค่ายทุกแบบว่าทั้งแฟนคลับของทุกคนทั้งของตัวเองทั้งของน้องๆทุกคนจากทุกบ้านก็คือ มาให้กำลังใจเราก็ขอบคุณจริงได้อ่านแบบว่าได้รับรู้ว่ามันเกิดเรื่องราวอะไรกันบ้างมันก็ขอบคุณสําหรับแบบกําลังใจดีๆขอบคุณที่แบบว่าให้พื้นที่เล็กๆเ,เราได้หายใจเต,ติมเต็ม,ตม,ตมไปต่ออะไรอย่างเงี้ยบางทีแบบว่าเราก็มันหายใจแล้วมันแบบคึบมันไปยังไงดีนะอะไรอย่างเงี้ยก็คือมันก็รู้ว่าตอนเนี้ยเราได้หายใจไปต่อได,ได้ได้กําลังใจดีๆได้แบบว่าเติมเต็มพลังใจดีๆเนี่ยมันสู่แบบการก้าวเดินกันต่อไป ปกติก็เป็นคนที่หัวใจเต้นเร็วอยู่แล้วไงก็เลยแบบแม่มีช่วงหนึ่งที่มันมันก็เต้นเร็วมันก็พูดไม่ถูกตอนนั้นต้องต้องไปหาหมอเลย ไม่ไม่ค่ะก well> ็มันเป็นด้วยภาวะด้วยด้วยของตัวเองอยู่แล้วค่ะภาวะคือจังวะมันแบบมันเครียดมันก็จะแบบใช่ใช่อันนี้จะหนักสุดในชีวิตอยงมคเจอถึงขั้นแบบผลบเพื่อนกันมมันจริงๆคือมันเป็นภาวะจากไทรอยด้วยค่ะจากไทรอยแล้วก็บางทีมันก็เครียดแล้วมันสะสมก็เลยมีความรู้สึกว่าเอ๊ะ ครั้งหนึ่งที่เราแบบเราเที่ยวเล่นสนุกสนุกแล้วเราเป็นติ๊ก,กัญญาร์แล้วเราไม่เคยไม่เคยกระโดดลงมารับคอมเมนต์อะไรเงี้ย้าหมายเราค่ะเราอยากพาซีนีทั้งสี่เรื่องไปถึงตรงไหนบ้างก็เป็นไปได้ก็อยากให้มันสมบูรณ์แบบที่สุดส่งงานให้กับทุกคนได้สมบูรณ์แบบที่สุด ก็อยากให้ทุกคนแบบไปถึงคือเราทำงานอ่ะเราก็มีความรู้สึกว่าเราอยากให้งานของเราเต็มร้อยในในในทุกงานคืออย่างที่ผ่านมาเนี่ยค่ะงานของติ๊กหน้าที่โชว์ไปแล้วเนี่ยติ๊กก็รู้สึกว่าติ๊กก็เติมเต็มให้กับงานชิ้นนั้นวันนี้อาจจะคนละโปรเจกต์ก็เลยไม่ได้พูดถึงอีกชื่อนึงนะคะก็คือติ๊กก็พยายามเติมเต็มให้กับทุกชิ้นงานที่ที่จะทําให้ได้ดีที่สุด แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเมื่อเมื่อเรามีหลากหลายหลากหลายออหลากหลายค่ายหลากหลายอะไรเงี้ยที่มารวมกันคือก็พยายามที่จะเติมเต็มสิ่งเหล่านะั้นให้ดีที่สุดแล้วก็อยากทํางานให้มันดีที่สุดเพราะว่ามันหนึ่งก็คือชื่อเสียงของเราแล้วก็สองก็คือมันเป็นชิ้นงานที่อยากให้คนกล่าวถึงกล่าวถึงว่าเอ้ยมันเป็น big project ที่ที่จากเด็กคนนึงก็ทําได้ ออก็ค่อนข้างจะขอบคุณจริงเลยะคะ่ะเพราะว่าหลายๆคนก็มองว่าเอ้ยเราเป็นเจ้าแม่ GL อะไรอย่างเงี้ยบางทีก็เล่นกับน้องๆบางคนบางคนก็เป็นทู่ GL แล้วก็แซวว่างั้นก็คือเจอกับเจ้าแม่ GL บางคนบอกนายกสมาคม GL อะไรเงี้ยก,ก็ทุกคนก็มาแซวอะไรเงี้ยเพราะว่าเราเรารวบตึง น้องๆผู้หญิงไว้อะไรอย่างเงี้ยก็<ม>เลยแบบก,ก็แซวกันไปแซวกันมาก็ก็ขอบคุณนะคะหลายๆคําพูดที่แบบเออมีมาแซวมาอะไรเงี้ยก็ก็สนุกดีก็เป็นมันเป็นอะไรที่ใหม่ๆสําหรับติ๊กอาจจะได้ก้าวกระโดดเข้ามาอย่างรวดเร็วแล้วก็เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ยพยายามจะเอาสิ่งที่เราเคยเป็นทั้งนักแสดงเอาสิ่งที่เราเคยเป็นทั้งผู้จัดแล้วก็มาผสมกับทุกอย่างเข้าด้วยกัน,นะคะ่ะมองมาเนี่ยยัง สำหรับ GL ใช่ไหมคะก็คือ GL จริงๆติ๊กว่ามันเป็นตลาดที่เติบโตและยังสามารถเติบโตไปได้อีกเพราะว่าที่มีความรู้สึกว่าความรักใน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 มุมมองของ GL อมันเป็นความรักที่สวยงามมันเป็นความรักที่ละมุนมันมีความรักที่หลากหลายรูปแบบซึ่งมันยังมีตลาดที่กว้างและมันไปต่อได้มันไม่ได้ไม่ไม่ได้จากัดขอบเขตของความรักมันมีความรักหลากหลายรูปแบบเชนั้นนะ่ะติ๊กเลยมีความรู้สึกว่ายังมีอีกหลากหลายเรื่องราวหลากหลาย เหตุการณ์ที่มันมัน,ม,นมันยังดังพาตลาด GL ไปได้เรื่อยๆมันจะแน่นอนว่าทุกคนจะพัฒนาความเป็นตลาด GL ไปได้อีกมันยังไม่ได้กําหนดอยู่ที่ขอบเขตนี้คือยังจะเห็นพอเรื่องเลยว่า GL เนี่ยมันมาเป็นสเต็ปสเต็ปหนึ่งก็จะเห็นว่าทุกคนแบบเป็นหมอเยอะมากสเต็ปต่อไปก็จะมีแบบอาชีพอืออ่นต่อไป ล็อตต่อไปก็จะเห็นว่าทุกคนแต่งงานกันเร็วมากมันก็จะเป็นแบบเป็นตลาดที่ค่อยๆเติบโตกันไปหลากหลายรูปแบบของการเล่าเรื่องในชีวิตของของความรักในรูปแบบของ GL ค่ะอย่างคือรีบโปรกตงเนี่ยค่ะถ่ายเสร็จผมว่ายังเหลือสองเรื่องใช่ไหมคะค่ะเยอะอ๋อก็ตอนนี้ถ่าย ตอนนี้ถ่ายทำเสร็จไปแล้ว2เรื่องนะคะก็คือปิดกล้องไปแล้วแต่ว่าน้องๆก็ยังมาจอยกันบางทีตัวเองก็งงว่าเอ๊ะเราปิดหรือ,อยังแต่บางทีก็ยังถูกงงว่าอ๋อยังมีนักสแสดงที่ยังต้องมาจอยอีกนะคะก็คือปิดไปแล้วก็คือเรื่องของพี่ดีนวิวัฒนปัตภีแล้วก็พี่น้ำนะคะก็คือนาทีรอยเล่ซึ่งเพิ่งจะปิดไปอย่างนาทีรอยเล่เพิ่งจะปิดมาประมาณสัก2วันที่ผ่านมาสองวันที่ผ่านมานะคะก็ก็ขอบคุณน้องๆนะคะขอบคุณ Apple Me m มที่จะกำลังจะออกอากาศแล้วคือวิวาปตพีแล้วก็นาทีรอยเล่น,นะคะอิงฟ้าชาร์ลอตแลวก็ทีมน้องๆน,นะคะที่มาร่วมเล่นกันทุกคนด้วยนะคะก็เป็นเรื่องราวที่สุกสนานแล้วก็ยังมีอีกสองเรื่องนะคะก็คือเรื่องสเสน่หาวายโยแล้วก็โซรักอคัคนีที่กำลังเริ่มถ่ายทำแล้วก็ให้คิวมากันเต็มที่และตอนนี้ก็เล่งถ่ายทำเพื่อจะให้ตามตารางตามตามกำหนดที่ออกอากาศทุกคนได้ชมกันแน่นอนค่ะ ช่วงจังหวะที่ออกจาท่ายเดิมพอดีมีปัญห,หาเรื่องคิวเรื่องอะไรที่ต้องรันกันใหม่หรือว่าลงคิวกันใหม่ไหมคะคือจริงๆเรื่องคิวมันก็มันถามว่ามันมีบ้างไหมมันมีบ้างแต่ว่าปัญหาเนี่ยมันเป็นปัญหาในส่วนของของน้องกับทางบริษัทเดิมซึ่งอันนี้เราไม่ได้ไม่ได้รับรู้เหตุการณ์ก่อนล่วงหน้าเขาเกิดเกิดอะไรบ้างนะคะเราอยู่ในส่วนของแค่เราเป็นเป็นผู้ลงทุนในโปรเจกต์นี้ แต่ว่าหลังบ้านเขาอันนี้ติ๊กไม่ขอพูดถึงว่าเขาคืออะไรกันแต่ติ๊กมันได้รับรับหน้าเสือของอันเนี้ยถามว่ามันก็ต้องมีรอยรอยรอยรั่วระหว่างการที่เขาเปลี่ยนถ่ายแต่มันก็คือมีการปรับเปลี่ยนกันแลลวค่ะมีการมามาเชื่อมกันใหม่ว่าเป็นการดูแลจากบริษัทนั้นมาสู่ของติ๊กโดยตรงเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีการโยกคิวโยกอะไรบางส่วนเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องตารางงาน,นก็ถามว่ามีผลกระทบบ้างไหมมันอาจจะมีผลกระทบบ้างเพราะว่าตารางงานเดิมของน้องที่มีอยู่แล้ว กับตารางงานที่ที่จะต้องมีการถ่ายทำของคอนเทนตนมันก็เลยมีการเหลื่อมล้ำบ้างเพราะว่าแน่นอนว่าคิวเรื่องนี้ใช้คนถึง8คนและแต่ละคนก็ตัวเป้งเป,งเปงมันอาจจะมีตารางงานที่มันถูกเหลื่อมล้ํากันจริงๆบางคนรับงานแล้วคนนี้ยังไม่ได้รับงานตารางมันถูกสับเปลี่ยนคนนี้อะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะมีปัญหาบ้างแหละเพราะปกติเนี่ยคิวไม่ใช่คนคิวทองปัญหาแบบว่าเวลายังเยอะเลยแบบว่าที่แบบว่าคนนั้นจะต้องไปนี่อะไรอย่างเงี้ยมันมีบ้างเพราะฉะนั้นเนี่ย สำหรับคิวน้องทุกทุกคนไม่มีปัญหาตอนนี้ราบรื่นแล้วเบกกี้เองก็น่ารักค่ะก็ให้คิวเรามาแล้วทุกค mm ิว hmm. ก็คือเป็นการที่แบบประสานงานกันอย่างลงตัวแล้วก็เดี๋ยวน้องจะกลับมาถ่ายทำเพราะว่าคิวน้องคิวทองมากตอนนี้นะคะฟิลเบกก็ค่อนข้างคิวทองว่าเขาจะตรงกันไหมเราต้องจับแมทช์กันอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะระหว่างน้องๆทุกคนนะคะแต่ว่าการทำงานทุกอย่างราบรื่นเป็นปกติค่ะแล้วก็เดี๋ยวจะเตรียม ส่งเบื้องหลังมาให้ทุกคนดูตลอดค่ะว่าเวลาตอนที่น้องมาถ่ายแล้วยังไงไม่มีความน่ารักแค่ไหนกันด้วยค่ะวันที่24จะได้ดูกันแล้วโปรเจกต์นี้ของเราก็วันที่24มกราคมนี้นะคะจะออกอากาศกันแล้วนะคะสองทุ่มครึ่งทางช่อง7นะคะก็รับชมกันได้ค่ะก็เปิดเรื่องด้วยพี่ดินนะคะวิวาปัตพีเป็นผู้ที่น่ารักมีความละมุนตะมุตะมีตามสไตล์ของพี่ใหญ่ของบ้าน มันจะมีความเฮี้ยวของระดับพี่น้องค่อยๆไต่ระดับกันไปค่ะซึ่งแต่ละแต่ละคนก็จะออกสเต็ปความรักกับสาวๆของเขาหลากหลายรูปแบบแต่ละคนก็จะมีสเต็ปความรักที่มองสาวของเขาคนละมุมมองเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องดูค่ะว่าแต่ละคนจะจะได้สซไพรายแล้วก็ความรักไปแบบไหนกันค่ะขอบคุณค่ะ